ครับ ทุกท่านทราบดีใช่ไหมครับว่าวันนี้คอนเสิร์ต เพื่อแม่ของเรานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คอนเซปต์นะครับก็คือคอนเสิร์ตแม่ลูก นะฮะไม่ใช่คอนเสิร์ตลูกแล้วมาร้องเพลงจริงป่ะในเมื่อชื่อคอนเสิร์ตแม่ลูกแล้วเนี่ยอ๊อฟก็ถือว่า ดีใจและภูมิใจมากวันนี้นะครับที่จะได้รับเกียรติ จากผู้หญิงคนหนึ่งที่อ๊อฟรักที่สุดในโลกนะครับผมมาเป็นเกียรติช่วยกันช่วยอ๊อฟร้องเพลงต่อไปนี้ด้วยนะครับผม ก็ณตอนนี้อ๊อฟอยู่บนเวทีกับคุณแม่นะครับผมใครก็ตามที่รักแม่แล้วนึกถึงคุณแม่อยู่นะครับของทุกคน ก็ขอให้รักคุณแม่ไปนานๆครับขอเชิญคุณแม่จอยมยุราเฉลิมชัยเจริญกิจด้วยครับเสียงปรบมือให้ด้วยนะฮะ วันนี้จะมาร้องเพลงคู่กันเป็นครั้งที่สองในชีวิตนะครับเชิญเพลงขึ้นมาเลยครับ โอเคโอเคได้ เพลงมาไหมครับ คุณแม่สวยไหมฮะ ทำไมตอบอยู่ฝั่งเดียวเองอ่ะฝั่งนี้ล่ะมัวแต่อึ้งเหรอครับ คุณแม่สวยไหมครับ อะไรสวยฮะฮะออกเสียงดีๆหน่อยตะโกนอ่ะหน้าเหมือนกันไหม ข้างหลังล่ะครับคุณแม่อ๊อฟสวยไหม คุณแม่จอยนะฮะคุณแม่สวยมาก คุณแม่สัญญากับอ๊อฟไว้ว่าคุณแม่จะเป็นสาว สองพัน ปี ใครอิจฉาคุณแม่ก็ ก็อิจฉาต่อไปแม่ <laughs> นะฮะโอเคตอนนี้ไม่ทราบว่าเพลงยังไงไหมครับ หรือเรารอคนครบ น่าจะมากันทั่วทั้งจังหวัดแล้วนะ เพลงฮัลโหล อิ่มอุ่นนะฮะ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน
รักลูกแม่เฝ้าห่วงใยไม่ยอมจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียมอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน
ดวงทานของความอาทรแม่คำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น ไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องต้องการไออุ่น อุ่น
ความรัก
อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอบคุณครับปรบมือให้กับแม่จอยนะฮะ